ครับ
ใช่แล้วค่ะ ไปต่อกันที่การรับมือในจังหวัดแพร่กันบ้างนะคะ จังหวัดแพร่เรียกประชุมด่วนเตรียมพร้อมรับมือพายุวิภา เฝ้าระวังฝนหนักน้ำป่าไหลหลากตลอด 24 ชั่วโมง ที่ห้องประชุมศูนย์บริหารจัดการน้ำจังหวัดแพร่ค่ะ นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ประชุมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เพื่อเตรียมความพร้อมรับพายุวิภาค่ะ ซึ่งจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อจังหวัดแพร่นะคะ โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ร่วมกับนายอำเภอทั้ง 8 อำเภอค่ะ เพื่อบูรณาการการรับมืออย่างครอบคลุม หลังระดับน้ำในแม่น้ำยมและลำน้ำสาขาเพิ่มสูงจนเอ่อล้นตลิ่ง และมีความเสี่ยงดินโคลนถล่มในบางพื้นที่ค่ะ
โดยได้มีการสั่งการเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมงนะครับพร้อมจัดเตรียมสถานที่อพยพจุดรวมพลและทีมช่วยเหลือไว้ครบถ้วนพร้อมทั้งสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นติดตามข้อมูลสภาพอากาศระดับน้ำในลำน้ำและแหล่งกักเก็บน้ำอย่างใกล้ชิดพร้อมเร่งบริหารจัดการพร่องน้ำจากอ่างเก็บน้ำที่มีความเสี่ยงเพื่อรองรับปริมาณฝนที่อาจจะตกสะสมจากอิทธิพลของพายุในด้านการประชาสัมพันธ์ครับได้มีการสั่งการให้แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเตรียมพร้อมรับสถานการณ์หากพบแนวโน้มว่าจะรุนแรงพร้อมทั้งเตรียมเครื่องจักรกลอุปกรณ์กู้ภัยและทีมช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมงเน้นย้ำทุกหน่วยบูรณาการทำงานร่วมกันเข้มข้นพร้อมขอความร่วมมือประชาชนโดยเฉพาะที่อาศัยอยู่ใกล้ลำน้ำริมแม่น้ำหรือเชิงเขาควรเตรียมสิ่งของจำเป็นให้พร้อมหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านพื้นที่เสี่ยงดูแลกลุ่มเปราะบางเช่นเด็กผู้สูงอายุและผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดเพื่อความปลอดภัยของทุกคนในช่วงที่มีภัยพิบัติครับ